สวัสดีค่ะ มาพบกับข่าวดารานะคะ ลูกหนังศีตลาเคลื่อนไหวล่าสุด จับตาจะได้เดบิวต์หรือไม่ เรียกได้ว่ายังไม่ทันได้เดบิวต์ก็เป็นประเด็นที่ถูกจับตา และสื่อหลายประเทศก็ตีข่าวกันสนั่นกรณีของสาวไทยลูกหนังศีตลา ลูกสาวฝาแฝดของตัวศรัณยู และเปิ้ลหัทยา ที่กำลังจะได้เดบิวต์เป็นไอดอลเกาหลีวงไฮคี จากค่าย GLG หรือ Grand Line Group ที่มีกำหนดเดบิวต์อย่างเป็นทางการในวันที่ 5 มกราคม 2565 หลังจากที่ทางค่ายเปิดตัวศีตลา ก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์สนั่นโลกออนไลน์ แอนตี้กันอย่างหนัก ขอแบนไม่สนับสนุน หลังมีการขุดเรื่องราวเก่าๆ ที่โยงเกี่ยวข้องกับทางการเมืองเมื่อหลายปีก่อน โดยตอนนี้ทางค่าย GLG หรือ Grand Line Group ก็ยังไม่มีการออกมาเคลื่อนไหวใดๆ แต่ล่าสุดพบการเคลื่อนไหวของลูกหนังศีตลา ที่ได้ทำการปิดแอคเคาท์ทวิตเตอร์เรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้ประวัติของเธอระบุเอาไว้ว่า จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยในเกาหลีใต้ แต่มีชาวเน็ตนำชื่อของเธอไปค้นหาในเว็บ แต่กลับไม่พบชื่อศีตลาวงษ์กระจ่าง จึงมีการตั้งข้อสังเกตว่า อาจจะเคยเรียนแต่เรียนไม่จบ เพราะออกไปเป็นเด็กฝึกก่อน